สวัสดีเจ้า วันนี้บ่มีหยังกิน <laughs> ต้มยำปลากระป๋องพ่อแม่พี่น้องมีคลิปพอใน อี พี หนึ่งนะเจ้ามากินข้าวแต่กันบ่พูดพร่ำทำเพลงเด้อบ่ฮู้จะกินอะหยังเนาะสรรหากับข้าวบ่ฮู้จะยะจะใดละกับข้าวก็เบื่อเบื่อกินต้มยำปลากระป๋อง กับข้าวสวยฮ้อนๆหุงข้าวด้วยข้าวออเลิฟนะคะ เป็นข้าวลดน้ำตาลในเลือดเน้อบ่ได้เอาออกมาโชว์สักกำอืมข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนต้มยำทั่วไปอะเจ้าใส่เกลือเหียใส่มะนาวอืมคนเดียวลำคนเดียวหม้อนี่เวลากินต้มยำเนี่ยต้องกินตรงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยมันถึงแซ่บเหมาะแม่เจ้านางกินข้าวลดน้ำตาลในเลือดแล้วเป็นข้าวออเลิฟมีน้ำตาลน้อยอืมกินปลาแมวมากวน <laughs> แมวมากวนพ่อแม่พี่น้องแมวมากวนบ่อยากให้เปิ้นกินนะเจ้าปลากระป๋องเพราะว่ามันผสมมันอย่างไปสะปะสะเปดเนาะขนจะร่วงลำเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหมือนๆนานๆกินนี่นะสุดยอดปลากระป๋องไปอันซาใบม่วงกะลำอืมลำพ่อแม่พี่น้องอืมข้าวสวยฮ้อนๆนะเจ้าอืมอืมเดี๋ยวก็กินลูกเดี๋ยวก็กินอันนี้น้องกินบ่ได้ <laughs> แมวจะมาลูปินปลากระป๋องบ่ให้กินนะเจ้าขนจะร่วงใส่ต้นหอมผักชีอืมลำหอมสด อืม <coughs> สวเวลากิ๋นข้าวแล้ว ต้องแนมน้ำแอมตวย มันจะแก้ ต้มสองกระป๋อง เมินๆ นานๆ กิ๋นนะแล้ว เฮาบ่ได้กิ๋นทุกวันเนาะ อืม แมว ก่อนขนาด ทำคลิปมาได้ ถ้าได้กิ๋นป๋ามาแล้ว ใผอยากได้ป๋า ได้แมวพ่องเจ้า นี่ ลูกเรา มีสามตั๋วเจ้า หื้อปั๋นหื้อเจ้า ต้มยำปลากระป๋อง แซ่บ วันนี้ไปก่อนเด้อ แมวมันคุย เดี๋ยววันพูกมาผ่อกั๋นว่าแม่เจ้านางจะทำหยังกิ๋นนะเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า